ไงไปกันเลยไหม
เสียงคำรามของเจ้าป่า
อย่า นี่แน่ทางนี้ต่างหากล่ะ
ฝาก
กฎของอัศวิน
ที่เหลือด้วยนะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าอัศวินเขาสู้กันยังไง
คำพิพากษา
จ้า สำเร็จ อย่า
ด้วยศรัทธาแห่งแสง
บึ้มไปซะเฮ้ย เฮ้ย ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตกรางวัลให้ แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น เฮ้ย
ลูกไปซะ
เล้าหูเอามันมาให้ข้า ล็อกเป้าหมาย จ้ะ หลบก็นี่ไม่พ้นหรอก
ท่านเทพธิดา โปรดมอบพลังแก่โลก
พังไปซะอย่า
ได้เวลาเป็นทาง
ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตกรางวัลให้
บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
อย่ามาเร่งสิเดี๋ยวก็ระเบิดหรอก จ้ะ จงรับพันจากสวรรค์
ได้เวลาเป็นทาง
นี่แน่ทางนี้ต่างหากล่ะ จ๋า อย่า
ด้วยศรัทธาแห่งแสง
บึ้มไปซะเฮ้ย
คุณธรรมพิพากษา
ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตกรางวัลให้ อย่า อย่า
ลงไปซะ
รับเป้าหมาย
ได้เวลาปิดฉาก
เล้าหู